พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับ วันอาทิตย์อีสเตอร์ พระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ อยู่ในหนึ่งโครินธ์ครับ บทที่สิบห้า ข้อที่สิบสอง ถึงข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ผมอยากให้พี่น้องเปิดพระคัมภีร์นะครับ แล้วเราอ่านไปด้วยกันค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ แต่เป็นพระคัมภีร์ที่มีความหมายมากครับ จากอาจารย์เปาโลนะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ พระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะครับ ข้อที่สิบสอง ถึงข้อที่ยี่สิบหก นะครับ พี่น้องครับ ถ้าเราประกาศว่าพระคริสต์ทรงเป็นทรงถูกทำให้เป็นขึ้นจากความตายแล้ว ทำไมบางคนในพวกท่านจึงพูดว่าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มี ถ้าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มี พระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา การประกาศของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์ และความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไร้ประโยชน์ด้วย และคนก็จะเห็นว่าเราเป็นพยานเท็จในเรื่องพระเจ้า เพราะเราเป็นพยานว่าพระองค์ทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาแล้ว พระคริสต์ก็ไม่ได้เป็นขึ้นมา เพราะว่าถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมา พระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ความเชื่อของพวกท่านก็ไร้ประโยชน์ ท่านก็ยังคงอยู่ในบาปของตน และถ้าอย่างนั้นแล้วคนทั้งหลายที่ล่วงหลับในพระคริสต์ก็พินาศไปด้วย ถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เพียงแค่ในชีวิตนี้ เราก็จะเป็นพวกที่น่าเวทนาที่สุดของคนทั้งหมด แต่บัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นจากความตายแล้ว และทรงเป็นผลแรกของพวกที่ล่วงหลับไป เพราะว่าในเมื่อความตายเกิดขึ้นกับมนุษย์โดยมนุษย์คนหนึ่ง การเป็นขึ้นจากความตายก็เกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งเช่นกัน เพราะว่าเช่นเดียวกับทุกคนต้องตายโดยเกี่ยวเนื่องกับอาดัม ทุกคนก็จะได้รับชีวิตโดยเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับ คือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรก ต่อจากนั้นก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมา แล้วก็จะเป็นเวลาอวสาน ซึ่งพระคริสต์จะทรงมอบอาณาจักรแด่พระเจ้าพระบิดา และจะทรงทำลายภูตผีที่ครอบครองทั้งหมด ภูตผีที่มีสิทธิอำนาจและที่มีฤทธานุภาพ เพราะว่าพระคริสต์ทรงต้องครอบครองจนกว่าพระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งหมดให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ ศัตรูตัวสุดท้ายที่ถูกทำลายคือความตาย พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ วันอาทิตย์อีสเตอร์ วันอาทิตย์ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายนะครับ อ้างอิงจากจดหมายฝากครับของอาจารย์เปาโลในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะครับ จดอย่างที่บอกนะครับจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลนั้นเขียนถึงผู้เชื่อในโครินธ์นะครับเพราะว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่โครินธ์ครับคริสตจักรที่นั่นหนึ่งใน issue ประเด็นปัญหานะครับคือผู้เชื่อที่นั่นครับมีคำสอนและก็ไม่เชื่อนะครับถึงเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายครับไม่มีการเป็นขึ้นจากความตายพี่น้องครับและสิ่งนี้นะครับอาจารย์เปาโลจึงต้องเขียนจดหมายครับมาสอนพวกเขามาเตือนพวกเขาครับว่าการเป็นขึ้นจากความตายนั้นมีจริง นะโดยที่อาจารย์เปาโลครับได้อ้างอิงที่สำคัญมากเลยครับคือหลักข้อเชื่อของคริสตชนนะและเป็นหลักข้อเชื่อที่ประนีประนอมไม่ได้นะพี่น้องครับเราทุกคนในฐานะคริสตชนนะครับความเชื่อของเราที่ประกาศก็คือว่าการที่พระคริสต์ในวันอาทิตย์อีสเตอร์พระเยซูนั้นทรงเป็นขึ้นจากความตายครับสามวันที่พระองค์นั้นถูกฝังไว้ในอุโมงค์ในวันที่สามครับพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายพระเจ้าทรงฟื้นคืนพระชนให้กับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและร่างกายใหม่โดยพระคริสต์นะครับและร่างกายนี้จะเป็นร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อยและไม่ต้องตายอีกพี่น้องครับเป็นกายนิรันดร์ และนี่คือหลักข้อเชื่อที่สำคัญของผู้เชื่อคริสตชนนะพี่น้องครับซึ่งประนีประนอมไม่ได้ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงต้องเขียนในจดหมายฝากครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าถึงผู้เชื่อในเวลานั้นครับว่าการเป็นขึ้นจากความตายนั้นเป็นจริงและเกิดขึ้นจริงและอาจารย์เปาโลก็บอกชัดเจนนะครับว่าการที่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นขึ้นจากความตายนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตำนาน นะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องปลำปลาเรื่องเล่านะครับเพื่อให้พระเยซูนั้นรู้สึกว่าพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์แต่พระเยซูแต่อาจารย์เปาโลพูดชัดเจนนะครับว่าการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูเจ้านั้นมีประจักษ์พยานพี่น้องครับนะมีประจักษ์พยานทั้งในสาวกของพระองค์สิบสองคนและประจักษ์พยานถึงคนห้าร้อยคนพี่น้องครับ ในการเป็นประจักษ์พยานนะพี่น้องครับในพันธสัญญาเดิมนะครับแค่คนสองคนนั้นเป็นพยานนั้นก็สามารถที่เรื่องราวนั้นก็มีน้ำหนักแล้วครับในระบบศาลของพันธสัญญาเดิมนะครับแต่นี่อาจารย์เปาโลได้อ้างอิงนะครับถึงคนหลายครั้งหลายเหตุการณ์และมีคนจำนวนมากถึงห้าร้อยคนครับเป็นประยักษ์เป็นประจักษ์พยานนะครับที่เห็นพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายบรรดาสาวกนะครับเห็นพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับได้พูดกับพระเยซูได้รับประทานอาหารร่วมกับพระเยซูได้ใช้เวลาร่วมกับพระเยซูอีกสี่สิบวันครับก่อนที่พระเยซูนั้นจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พี่น้องครับดังนั้นนี่จึงเป็นหลักความเชื่อของคริสตชนนะพี่น้องครับที่ประนีประนอมไม่ได้ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกนะครับว่าถ้าใครก็ตามนะครับไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายอาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าหลักข้อเชื่อของเราทั้งหมดนะครับเราก็เรียกว่าพังพินาศเลยนะครับเราจะเป็นเป็นคนที่น่าเวทนาที่สุดเพราะอะไรครับเพราะการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนอกจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์แล้วนะครับในทางหลักศาสนศาสตร์หมายความว่าพระเยซูคริสต์ทรงชนะความตาย ทรงมีชัยชนะความตายครับและความตายเกิดขึ้นเพราะการละเมิดของอาดัมกับเอวานะครับทำให้เกิดความตายเกิดขึ้นดังนั้นการที่พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นอาดัมคนที่สองครับที่สมบูรณ์แบบอาดัมที่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงความมรณะที่ไม้กางเขนเมื่อเทียบกับอาดัมคนแรกนะครับที่กบฏไม่เชื่อฟังพระเจ้าอาดัมคนที่สองครับคือพระคริสต์ยอมเชื่อฟังพระเยซูยอมเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดานะครับจนถึงการมรณะที่ไม้กางเขนนั้นจะนำมาซึ่งชีวิตครับพระเจ้า ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายและเป็นผลแรกนะเป็นการเก็บเกี่ยวผลแรกนะครับในข้อที่ยี่สิบบอกไว้ดังนั้นเราในฐานะผู้เชื่อครับนะเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์นะวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะครับวันนั้นครับเราจะได้รับร่างกายใหม่ เราจะเป็นขึ้นจากความตายครับเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เจ้านะเพราะว่าเราเป็นในพระคริสต์แล้วเราไม่ได้เป็นของอาดัม นะพี่น้องครับอาดัมนำความบาปเข้ามาในโลกทำให้มนุษย์ทุกคนนะครับต้องตาย แต่พระคริสต์นะครับนำชีวิตเข้ามาในในอาณาจักรโลกครับในอาณาจักรของพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราจึงเป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระคริสต์ครับ นี่จึงเป็นหลักข้อเชื่อที่สำคัญมากครับที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าพระเยซูนั้นต้องเป็นขึ้นจากความตายเท่านั้นครับ เราจึงมีชัยชนะเหนือความตายร่วมกับพระเยซูได้พี่น้องนั่นคือหลักข้อเชื่อที่สำคัญครับที่เราผู้เชื่อคริสตชนครับประนีประนอมไม่ได้ดังนั้นนะครับเราจะต้องเชื่อครับว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายเพื่อที่เรานั้นจะมีชีวิตนิรันดร์และเป็นขึ้นจากความตายเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมามีชัยชนะเหนือความบาปและความตายครับพี่น้องนะนี่จึงเป็นหลักข้อเชื่อที่สำคัญนะครับและในวันอาทิตย์อีสเตอร์เป็นสิ่งที่พิสูจน์ครับประจักษ์พยานถึงความจริงในข้อนี้ครับที่พระเจ้าสัญญากับเราพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้านะพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันอาทิตย์อีสเตอร์แรกเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ววันอาทิตย์ที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายอุโมงค์นั้นว่างเปล่าพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่การเป็นขึ้นจากความตายนั้นเป็นเรื่องจริงมีประจักษ์พยานมากมายหลายครั้งหลายเหตุการณ์และมีคนมากกว่าห้าร้อยคนที่เป็นประจักษ์พยานในการที่พระเยซูนั้นเป็นขึ้นจากความตายพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเชื่อของคริสตชนที่ไม่ได้เป็นความเชื่อที่งมงายไม่ได้เป็นความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลแต่เป็นความเชื่อที่ตั้งอยู่บนเหตุผลความเชื่อที่ตั้งอยู่บนประจักษ์พยานของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อที่เมื่อเขาเหล่านั้นได้เห็นพระเยซูเขาได้ประกาศการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์และเขาเหล่านั้นยอมเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อประกาศความจริงนี้และความจริงนี้นั้นได้ตกทอดมาถึงลูกใน สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่าพระเยซูนั้นทรงพระชนพระเยซูนั้นเป็นขึ้นจากความตายและลูกจะฉลองวันอาทิตย์อีสเตอร์นี้ด้วยความเชื่อและด้วยความหวังด้วยความหวังว่าวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ลูกจะได้รับชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์และลูกจะได้รับกายใหม่ขอบพระคุณพระเจ้าโดยความหวังใจนี้อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับความเชื่อในการเป็นขึ้นจากความตายนะครับอีกประการนึงที่สำคัญครับให้ความหวังกับเราครับว่าจะไม่มีการพลัดพรากอีกต่อไปนะเราจะพบคนที่เรารักครับเพราะคนที่เรารักนั้นจะเป็นขึ้นจากความตายด้วยพี่น้องพี่น้องหลายคนนะครับในที่นี้อาจจะสูญเสียคนที่เรารักไปนะครับหลายครั้งอาจจะสูญเสียคนที่เรารักไปแบบกระทันหันโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะพี่น้องครับนำความโศกเศร้าและสูญเสียใจให้กับเรามากพี่น้องครับแต่ไม่เป็นไรนะพี่น้องครับความเชื่อของเรานั้นทำให้เรามีความหวังครับความหวังคือว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาในครั้งที่สองนะครับคนที่อยู่ในความเชื่อในพระคริสต์รวมถึงคนที่เรารักนะครับในพระคริสต์เขาจะเป็นขึ้นจากความตายครับเขาจะรับร่างกายใหม่รวมถึงเราด้วยนะพี่น้องครับและเราจะได้พบกับคนที่เรารักและจะอยู่คนที่เรารักครับถาวรนิรันดรพี่น้องครับและที่นั่นนะครับจะไม่มีการพลัดพรากอีกต่อไปขอบคุณพระเจ้านะครับจะมีแต่ความชื่นชมยินดีวิวรณ์บอกไว้นะครับวิวรณ์ยี่สิบเอ็ดนะครับจะมีแต่ความชื่นชมยินดีจะไม่มีความเจ็บป่วยเจ็บปวดนะครับพระเจ้าจะเช็ดคราบน้ำตาทุกหยดและจะไม่มีความตายโอ้ขอบคุณพระเจ้าครับนี่จึงเป็นความหวังที่สำคัญที่สุดสำหรับเราครับเพื่อที่เรานั้นดำเนินชีวิตในโลกนี้นะครับอย่างมีความหวังใจครับว่าวันหนึ่งเราจะพบกับคนที่เรารักในพระคริสต์ครับพี่น้องครับเขาแค่ล่วงหลับไปเท่านั้นเองพี่น้องครับจากการเป็นการจากการชั่วแค่ชั่วคราวครับพี่น้องครับเราจะพบเขาใหม่ในแผ่นดินของพระเจ้าในอาณาจักรนิรันดร์นะนี่คือวันอาทิตย์อีสเตอร์นะครับ ขอบคุณพระเจ้าและความเจ็บป่วยของเราเช่นกันนะครับในชีวิตนี้ความทุกข์ยากลำบากการทนทุกข์ในชีวิตนี้นะครับจะมีวันจบสิ้นครับวันอาทิตย์อีสเตอร์เป็นสัญลักษณ์ครับว่าความทุกข์ยากความทนทุกข์ของเรานั้นจะจบสิ้นลงครับวันที่พระเยซูเสด็จกลับมานะครับและเราจะมีชัยชนะร่วมกับพระเยซูครับชัยชนะเหนือความตายขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในวันอาทิตย์อีสเตอร์วันอาทิตย์พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับและให้พระเจ้านั้นเป็นขึ้นจากความตายในชีวิตของพี่น้องนะครับและที่สำคัญครับเราดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังใจครับดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับพระเยซูครับเพราะพระเยซูนั้นทรงพระชนอยู่ อยู่กับเราในเวลานี้นะครับพระองค์เป็นขึ้นจากความตายครับมาหลายพันปีแล้วพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ